สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี ที่ สิบห้า คุณอยู่กับผมศราวุธชัยดี ก็เป็นคำถามสั้นๆนะครับ แต่ผมมีข้อมูลหลายอย่างมาให้ดูนะครับ คลิปก็น่าจะไม่สั้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับ คำถามถามว่ากรณีส่งประกันสังคมครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วออกจากงานอายุยังไม่ถึง ห้าสิบห้า แต่จะกลับไปทำงานอีกเป็นงานอื่นค่าแรงจะต่ำกว่างานเก่า เราไม่เข้ามาตรา สามสิบสาม ได้ไหมจะรักษาฐานเงินเดือนเก่าไปทำประกันสมัครใจแทนได้เปล่า เดี๋ยวก่อนจะตอบนะครับ ผมเป็นห่วงอันนี้เหลือเกิน อันสุดท้ายนะครับ คุณบอกว่า ประกันตามสมัครใจ เผื่อว่าไปเจองานที่เขาไม่ได้บังคับให้เป็นมาตรา สามสิบสาม แต่คุณไปทำประกันตามสมัครใจ คือผู้ประกันตนตามความสมัครใจเนี่ย ตามพรบประกันสังคมก็คือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า นั่นเองนะครับ มาตรา สามสิบเก้า เนี่ย ฐานค่าจ้างคือ สี่พันแปดร้อย ยิ่งคุณไปเป็นผู้ประกันตนประเภทนี้ยิ่งทำให้ฐานค่าจ้างของคุณน้อยลงไปใหญ่เลย น้อยยิ่งกว่าที่คุณบอกว่าค่าแรงของงานใหม่นั้นจะต่ำเสียอีกนะครับ ผมว่างานใหม่ของคุณเนี่ยต่ำอย่างน้อยก็ไม่น่าจะต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ค่าจ้างรายวันขั้นต่ำยังไงก็มากกว่า สี่พันแปดร้อย อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไปเป็นตามความสมัครใจคือมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยมันยิ่งจะน้อยลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้หมายความถึงมาตรา สามสิบเก้า แต่คุณใช้คำว่าสมัครใจเนี่ยไปหมายความเป็นมาตรา สี่สิบ อันนี้ก็แล้วไปนะครับ แต่ว่าตามกฎหมายแล้วตามความสมัครใจมันคือมาตรา สามสิบเก้า นะครับ อันนี้ท้วงด้วยความเป็นห่วงนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยไปต่อมาตรา สามสิบเก้า ด้วยความที่ไม่รู้นะครับ ด้วยความที่อยากได้อะไรบางอย่างแหละ แต่ว่าไม่ได้ศึกษารายละเอียดเสียก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปเข้าไปแล้วก็ไม่เป็นตลอดรอดฝั่ง แล้วก็ออกมาเพื่อจะรับบำนาญ แล้วบำนาญก็ลดหวบลงไปแทนที่จะได้ สามพัน สี่พัน เหลืออยู่อาจจะไม่ถึงพัน หรืออาจจะพันนิดๆด้วยนะครับ อ่ะ มาดูสักหน่อยนะครับ ว่าจะไม่เข้าได้ไหม จริงๆก็จะมีงานอยู่หลายประเภทครับที่ไม่ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จริงๆจะใช้คำว่าไม่ต้องเป็นก็ไม่ใช่นะครับ คือเขาไม่อนุญาตให้เป็น เขาไม่ให้เข้ามาตรา สามสิบสาม เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่างานที่คุณไปสมัครนั้นนะครับ เป็นงานลักษณะมีนิติสัมพันธ์เป็นลูกจ้างนายจ้าง ทำงานบริษัทเอกชนเนี่ย ยังไงคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ คุณก็ต้องเข้า คุณจะไม่เข้าก็ต่อเมื่อคุณไปสมัครงานตอนอายุเกิน หกสิบ แล้วนะครับ อันนี้อายุคุณบอกว่ายังไม่เกิน ห้าสิบห้า ยังไงก็ต้องเข้าครับ ถ้าไม่เข้าก็แสดงว่าคุณ กับนายจ้าง กำลังพยายามหลีกเลี่ยง การทำให้ถูกต้องตามกฎหมายอยู่นะครับจริงๆก็จะมี บางคนครับไม่อยากเป็นผู้ประกันตนแล้วก็ไปปรึกษากับนายจ้างให้นายจ้างไม่เอาชื่อเข้าให้จริงๆนายจ้างก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับคือเขาก็ไม่ต้องเสียเงินเข้ากองทุนแต่คราวนี้ถ้ามีการตรวจสอบเจอนะครับคนที่เดือดร้อนก็คือนายจ้างนะครับดังนั้นนายจ้างโดยส่วนใหญ่เขาก็คงจะไม่กล้าเสี่ยงนะครับและความเดือดร้อนนั้นถามว่ามันจะมาถึงคุณในอนาคตได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอย่างเช่นคุณ ต้องการจะรักษาฐานไม่ให้ลดลงใช่ไหมครับ แล้วคุณก็เลยให้นายจ้างเนี่ย ไม่ต้องแจ้งชื่อคุณเข้าประกันสังคมแล้วก็ไม่ต้องหักเงินสมทบนะครับ และวันใดวันหนึ่งคุณไปรับเงินชราภาพเป็นบำนาญคุณก็รับที่ฐานที่คุณบอกว่าเป็นฐานเดิม ของงานเก่านะครับซึ่งฐานเดิมของงานเก่านั้นมันทำให้คุณได้บำนาญเยอะ และคุณรับบำนาญไปเรื่อยๆแต่คราวนี้ วันใดวันหนึ่งครับประกันสังคมเขาเกิดตรวจย้อนหลังไปเจอว่านายจ้างรายนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ส่งเงินสมทบให้คุณเขาก็จะบังคับให้นายจ้างครับส่งย้อนหลัง และเงินบำนาญที่คุณรับไปที่มันเป็นจำนวนมากกว่าที่คุณจะได้รับนั้น คุณอาจจะถูกเรียกคืนนะครับถูกเรียกคืน แล้วก็เปลี่ยนฐานใหม่กลับมาอยู่ดี ดังนั้นผมว่าอย่าไปหาความเดือดร้อนใส่นายจ้างแล้วก็ ใส่ตัวเองเลยนะครับอย่าหลีกเลี่ยงนะครับยังไงคุณก็ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เว้นแต่ว่างานที่คุณจะเข้านั้นเป็นงานดังต่อไปนี้ครับ นี่ครับเป็นข้าราชการ ลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวรายวันและลูกจ้างชั่วคราวรายชั่วโมงของราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคและราชการส่วนท้องถิ่นยกเว้นลูกจ้างชั่วคราวรายเดือนแล้วก็ข้อสองเนี่ยนะครับลูกจ้างของรัฐบาลต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศนะครับข้อสามลูกจ้างของนายจ้างที่มีสำนักงานในประเทศและไปประจำทำงานในต่างประเทศข้อสี่ก็คือครูหรือครูใหญ่ของโรงเรียนเอกชนตามกฎหมายว่าด้วยโรงเรียนเอกชนข้อห้านักเรียนนักเรียนพยาบาลนิสิตหรือนักศึกษาหรือแพทย์ฝึกหัดซึ่งเป็นลูกจ้างของโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือโรงพยาบาลข้อหกครับกิจการหรือลูกจ้างอื่นตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา ซึ่งข้อหกเนี่ยผมก็เอามาให้ดูนะครับว่าในพระราชกฤษฎีกาเนี่ยประกาศ ให้มีงานอะไรอีกบ้างนะครับก็ดังนี้ครับอันแรกครับก็คือลูกจ้างของเนติบัณฑิตยสภานะครับข้อสองก็ลูกจ้างของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ข้อสามลูกจ้างของสภากาชาดไทยข้อสี่ลูกจ้างของรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ข้อห้าลูกจ้างของกิจการเพาะปลูกประมงป่าไม้และเลี้ยงสัตว์ซึ่งมิได้ใช้ลูกจ้างตลอดปีและไม่มีงานลักษณะอื่นรวมอยู่ด้วย ข้อ หก ครับ ลูกจ้างของนายจ้างที่จ้างไว้เพื่อทำงานอันมีลักษณะเป็นครั้งคราว เป็นการจร หรือเป็นไปตามฤดูกาล ข้อ เจ็ด ลูกจ้างของนายจ้างที่เป็นบุคคลธรรมดา ซึ่งงานที่ลูกจ้างทำนั้นมิได้มีการประกอบธุรกิจรวมอยู่ด้วย แล้วก็ข้อ แปด ลูกจ้างของนายจ้างซึ่งประกอบ การค้าเร่หรือการค้าแผงลอยนะครับ ถ้าเป็นงานดังเนี้ย ไม่มีสิทธิ์เข้ามาตรา สามสิบสาม ไม่ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นการจ้างลูกจ้างนายจ้างทำงานบริษัททำงานโรงงานอะไรอย่างเนี้ยยังไงก็ต้องเป็นนะครับ คงจะได้คำตอบนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามก็เข้าไปที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามครับ คลิปที่มีลูกศรสีแดงชี้ลงนะครับ แล้วผมจะนำมาตอบแบบนี้ครับ คำถามไหนที่ผมตอบไม่ได้ผมก็จะบอกว่า ตอบไม่ได้นะครับ และสำหรับของใครที่ ผมกดหัวใจให้แล้วแต่ยังไม่ได้ตอบนะครับ ก็รอนิดนึงนะครับ กำลังเรียงคิวเรื่อยๆ ให้ท่านที่ถามก่อนได้มีสิทธิ์ได้ฟังคำตอบก่อนนะครับ แล้วพบกันในการตอบครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ